ก่อนอื่นผมต้องขอชมทีมชัยนาทนะครับเป็นเกมที่ชัยนาทเล่นได้สนุกมากเป็นเกมที่ชัยนาทวิ่งไล่เพชรจนทีมผมไม่สามารถที่จะเล่นตามเกมได้นะครับภาพรวมของ เกมทั้งสองทีมก็เป็นเกมที่สนุกนะครับเล่น ได้ตามที่โค้ช ได้วางแผนลงไปนะครับ ถึงชิงผมก็รู้สึกว่ามันจะ ประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งนะครับเป้าหมายจริงๆแล้วในชุดที่ผมทำชุดนี้ผมขอแค่เข้าชิงนะครับส่วนจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ก็ต้องดูวันที่แข่งอีกทีหนึ่งแต่ถ้าได้แชมป์ก็จะเป็นโบนัสครับผม
ดีใจครับที่ผ่านเข้ามาจนถึงรอบชิงชนะเลิศได้ครับ ผมก็จะทำเต็มที่ครับแล้วก็ช่วยกันเล่นเพื่อเอาแชมป์มาให้ได้ครับ
ก็ฝากแฟนบอลทีมอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ ผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่สนับสนุน แล้วก็ช่วยเชียร์มาตลอดก็ฝากให้มาเชียร์กันเยอะๆในแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็มาติดตามโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีวันรอบชิงด้วยครับที่ 2 นี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเชียร์เราด้วยครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ครับ เจอได้หมดครับไม่ว่าทีมไหนผมก็ไม่กลัวหรอกผมจะเอาแชมป์มาให้ได้ครับ
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยมากเพราะว่าเราเริ่มต้นเกมด้วยการที่เราถูกนำก่อนจากฟรีคิกด้วยต้นเกมแค่ไม่ถึง5 นาทีเราเป็นรอง 1-0 แล้วรูปเกมด้วยสภาพอากาศด้วย มันล้ามากสำหรับเด็กๆที่แข่งมาหลายแมตช์ แล้วก็ต้องชื่นชมเด็กๆครับชื่นชมเด็กก่อนเลยหนึ่งคือเด็กๆมีเขาเรียกว่า นักสู้ที่จะสู้เพื่อจะกลับไปเล่นในรอบชิงกลับเข้าชิงเพื่อไปเอาถ้วยนะครับเด็กๆคือสุดยอดมากทุกคนลงไปเล่นคือ เล่นใส่สุดมากเพราะว่าเราอยากเข้ารอบแต่ด้วยรูปเกมที่อึดอัดโดยที่เขาแพ็กเกมรับแน่นแล้วก็ด้วยการที่เราเร่งเกมเกินไปจนต้องมาบดในนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาหลังก็ขอบคุณทางสตาฟโค้ชหรือทีมงานที่แก้เกมลงไปเล่นเด็กๆลงไปเล่นตาม job ได้แล้วก็สุดท้ายเราเปลี่ยนเกมเราเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กออกเอามิดฟิลด์ลงไปเล่นแล้วก็ส่งศูนย์หน้าไปเพิ่ม พอลงไปปุ๊บเด็กๆมีความกระหายอยากจะชนะจาก 1-0 เป็น 1-1 2-1 3-1 แล้วจบด้วย 4-1 ทุกคน happy ทุกคนได้ผลที่อยากได้คือเราเข้าชิง แล้วเราอยากได้ถ้วยฉะนั้นเราเข้าไปชิงเพื่อเอาถ้วยไปที่นี่ที่นี่บ้านของเราเราจะคว้าแชมป์ที่นี่ครับ
หนักเอาเรื่องเลยครับ ก็เกือบแพ้ครับ แต่ก็โค้ชแก้เกมทุกคนช่วยกันเล่นครับ ทั้งที่ลงไปในสนามแล้วก็ไม่ได้ลงไปครับ ทุกคนช่วยกันดีมากครับ เลยทำให้ผ่านเกมนี้มาได้ครับ ยังมี อีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาครับ แต่ยังไม่ดีมากเท่าไหร่ครับ ต้องกลับไปพัฒนาต่อไปครับ
ขอเลยนะครับนัดชิงอยากเห็นภาพเต็มสนาม เพราะว่าที่นี่คือบ้านของเราเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ขอบคุณรายการสยามกีฬาคัพนะครับที่สร้างรายการดีๆอย่างนี้ให้เด็กๆเยาวชนทั่วประเทศได้เล่น มันเป็นรายการที่พัฒนาเด็กๆได้ดีมากเด็กๆมีเกม ทุกคนพัฒนาขึ้น แล้วเกมสนุก สนามขนาดสนามก็ดี สุดท้ายเลยอยากให้ทุกคนมาเชียร์เยอะ มาดูพวกเราคว้าแชมป์กันเยอะนะครับขอบคุณครับ
ที่นี่สนามเมืองทองอัสสัมชัญเจอแล้วนะจ๊ะ